ไปข่าวที่น่าสนใจกันต่อไปเลยนะครับ กับข่าวนี้เลยกระทรวงการคลังยุติโอนเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท สามสิบ กันยายนนี้ เอานั่นไงนะครับ สงสัยเริ่มจะมีการ จบโครงการนะครับ หรือหรือการยุติการโอนเงินกันแล้วนะ ภายในสิ้นเดือนนี้กันเลยนะครับ ห้าพัน บาท กลุ่มตกหล่นที่ได้รับสิทธิ์ แต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรีบลงทะเบียนนะฮะ เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ด่วนก่อนหมดสิทธิ์ เอ๊ะ ยังไงเนี่ย กลุ่มตกหล่นนะครับ ที่ ได้รับสิทธิ์นะครับ แต่ยังไม่ได้ลงทะเบียน เออ ลงทะเบียนได้ด้วยเหรอ นายนวรนต์ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าตามที่ได้เคยแถลงข่าวไปแล้วว่ากระทรวงการคลังได้ดำเนินมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ ตามมาตรการเราไม่ทิ้งกันนะ โดยเปิดให้ลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เสร็จสิ้นแล้ว และมีผู้ เอ่อ มีผู้ ได้รับเงิน เยียวยาทั้งหมด สิบห้าจุดสาม ล้านคน แต่คงเหลือผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาบางส่วนที่กระทรวงการคลังไม่สามารถโอนเงินให้ได้ เนื่องจากเกิดปัญหาเกี่ยวกับบัญชีเงิน เช่น ยังไม่มี ยังไม่มีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขที่บัตรประชาชน หรือบัญชีถูกปิดนะครับ เป็นต้น กระทรวงการคลังยังคงพยายามโอนเงินซ้ำนะครับ อย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์จนถึงปัจจุบันโดยคงเหลือผู้ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จจำนวนประมาณ โอ้โห ห้าหมื่นหกพัน คน ซึ่งกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินซ้ำต่อเนื่องจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสาม เท่านั้น เพื่อให้สอดคล้องกับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกสาม ดังนั้นสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินขอให้ตรวจสอบว่าท่านอยู่ในกลุ่มผู้มีสิทธิ์ ที่กระทรวงการคลังโอนเงินไม่สำเร็จหรือไม่โดยตรวจสอบผ่านเว็บ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกันนะครับ ดอท คอม นี่แหละนะฮะ ปุ่มสีเขียวผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จนะ อันนี้ผมว่าน่าจะมีปัญหากับกลุ่ม เอ่อ สวนะ กลุ่มสูงวัย และก็กลุ่มที่เขาลงทะเบียนให้นะ แต่มือถือก็ไม่มีใช้ ไม่ ไม่มี เอ่อ สมาร์ทโฟนใช้นะ แต่อาจจะให้ลูกหลานใช้ แล้วก็ลูก อาจจะให้ลูกหลานทำให้นะ และก็ไม่ได้ตรวจสิทธิ์ตัวเองอีกว่าติดขัดอะไรนะ ได้แต่ลงอย่างเดียวแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มันติดที่ว่า อ้าว ก็เจ้าของบัญชีนะครับ ไม่ได้เปิดบัญชีหรือการผูกพร้อมเพย์ด้วยอีก มันก็เลยเงินไม่เข้า อันนี้ก็เสียโอกาสกันไปนะครับ ทั้งนี้หาก ท่านผู้อยู่ หากท่านอยู่ในกลุ่มดังกล่าว หรือท่านได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส แจ้งว่า เป็นผู้มีสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จขอให้รีบไปติดต่อธนาคารใดก็ได้ที่ท่านมีบัญชีอยู่และดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนโดยเร็ว ก่อนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกสาม เพื่อให้สามารถรับเงินโอนจากกระทรวงการคลัง ได้ทันภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสาม โฆษกกระทรวงการคลังย้ำเพิ่มเติมว่า หลังจากวันที่ สามสิบ กันยายนกระทรวงการคลังจะพิจารณาปิดโครงการและยุตินะฮะยุติโอนเงินดังนั้นขอให้ผู้มีสิทธิ์ยัง สิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จเร่งดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนโดยเร็วที่สุดนะครับ ผมว่ากรณีนี้จริงๆ ไทยแลนด์จะไป สี่จุดศูนย์ เนี่ยหรือจะไป ห้าจุดศูนย์ ก็ตามเนี่ยพัฒนาให้ บัตรประชาชนนะครับเป็นบัตร เอ ที เอ็ม ได้ในตัวนะฮะอย่างน้อยก็รูดได้ที่กรุงกรุงไทยอะไรเงี้ยนะจะเข้าท่าเข้าท่ามากดีมากเพราะมีตัวชิปนะฮะตัวชิปสมาร์ทการ์ดอยู่ด้วยในบัตรประชาชนอยู่แล้วคราวนี้ระหว่างรัฐจะติดต่อ กับประชาชนก็ติดต่อหรือโอนเงินเข้ากับเลขบัตรประชาชนได้เลยอย่างเงี้ยมันจะง่ายที่สุดเลยนะแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับเงินก็ดองทิ้งไว้ในนั้นแหละนะฮะ เออต้องพัฒนานะ Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับ จากข่าว ฐานเศรษฐกิจรายงาน นะฐานเศรษฐกิจเขียนเจมคอมรายงานครับ